สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะแพรวก็กำลังนะคะจัดเตรียมนะคะเป็นแหวนเพชรแถวดีไซน์นี้นะคะสำหรับวงนี้นะคะ คุณลูกค้าของเราจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้เข้ามาซื้อนะคะ แล้วก็วันนี้ปรับไซส์ให้คุณลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้คุณลูกค้าจะแวะเข้ามารับนะคะเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ดีไซน์ แหวนเพชรต่างๆของเรานะคะ ก็มีที่จัดโปรโมชั่นอยู่หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ มีจัดโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 50% เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาของขวัญหรือว่าแหวนเพชรสวยๆ Jewelry สวยๆ สักชิ้นหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาชมสินค้าจริง แล้วก็ลองที่ร้านของเราได้เลยนะคะ ร้านของเราอยู่นิมมานซอย 6 นะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ